เอาแบบไงคำตอบตลกเหรอหรือว่าคำตอบแบบ
แบบจริงๆเลยจริงจริงจริงจังๆตลกปนได้
จริงจัง โอเค
มา
สวัสดีค่ะชื่อน้ำฝนค่ะ
ความรู้สึกที่อ่านบทครั้งแรกของเรื่องนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ก็เอ่อตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าไม่เคยแบบได้ร่วมงานเป็นเมนแล้วก็มีคู่จิ้นเป็นผู้หญิง <laughs> ก็ตื่นเต้นค่ะ
เป็นครั้งแรกที่จูบผู้หญิงน้ำฝนรู้สึกยังไงที่แบบจูบผู้หญิงครั้งแรก
เขินน่ะเขินมากแล้วก็เออตื่นเต้นเพราะว่าน้องน้องไม้ก็คือน่ารักมากแล้วเชื่อว่าคนที่ได้มาดูเรื่องนี้นะคะก็ต้องมีแต่คนอิจฉาฝนแน่นอน <laughs> อืม
ถ้าสมมติฝนเป็นตัวละครตัวนี้ในชีวิตจริงฝนจะทำยังไงกับผู้ชายที่อยู่ในชีวิตฝน
ก็อืมทิ้งเลยอ่ะจริงก็คือถ้าเกิดเราเจอคนที่แบบคลิกเข้ามาไม่ว่าเขาจะแบบเป็นเพศอะไรก็ตามอ่ะแต่ถ้าเขาเป็นคนดีแล้วก็ซื่อสัตย์กับเราอ่ะเราก็เลือกคนนั้นแล้วเราก็จะดีผู้ชายทิ้งเลยปิ้ว
เป็นตามมึง
ค่ะ
จะกลับมาเล่นอีกไหมครับ
ได้มาได้ค่ะรู้สึกแบบติดใจอ่ะรู้สึกว่าเอ้ยเอาจริงๆแล้วแบบชีวิตจริงอ่ะเรายังแบบไม่เคยมีสาวมาจีบเลยอ่ะแต่ถ้าเกิดลองไปเรื่อยๆเราอาจจะเปลี่ยนไปชอบสาวก็ได้นะ
ติดใจนี่คือหมายถึงติดใจสาวหรือว่าติดใจการถ่ายหนังครับ
เออเอาตรงๆตอนแรกก็ห้าสิบห้าสิบนะแต่ตอนนี้เริ่มเอนไปทางสาวแล้วแบบ <laughs> มันน่ารักอ่ะอืม
โอเคครับคู่จิ้นคู่ใหม่ มีอะไรอยากฝากเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ไหมครับ
อืม ค่ะก็ก็เป็นหนังเรื่องแรกนะคะที่ฝนได้มาร่วมงานกับพี่ๆนะคะ SHAKESHOULDER นะคะก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนชอบแล้วก็ติดตามหนังเรื่องนี้ต่อไปแล้วก็เรื่องถัดๆไปด้วยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องฝนกับน้องไม้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ฝาก ไอ จี ด้วยครับ
ค่ะ ไอ จี นะคะ F น้ำฝนค่ะ F N A M F O N ค่ะ ฝากด้วยนะ
เกกะโต